สวัสดีค่ะ ร้านสะพานบุญรามอินทราก่อนเลี้ยวเข้าซอย 109 ใกล้ตรุษจีนแล้วนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลตรุษจีนกันนิดนึงนะคะ EP ที่แล้วพูดถึงตี่จูเอี๊ยะไปแล้วนะคะ EP นี้มาพูดถึงฐานรองกันบ้างค่ะ สินค้าฐานรองตี่จูเอี๊ยะก็ไม่ได้จำเป็นว่าทุกบ้านจะต้องตั้งนะคะ ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบ้านค่ะ ตามปกติแล้วตามหลักฮวงจุ้ยที่ถูกต้องตี่จูเอี๊ยะก็วางกับพื้นธรรมดานี่แหละค่ะ แต่กรณีที่ลูกค้าบางคนอยากจะซื้อฐานรองไปเพิ่มเติมก็ทำได้นะคะ ฐานรองของที่ร้านทำจากไม้อัดทาสีแดงค่ะ มีทั้งแบบ แท่นเรียบธรรมดา
แบบลวดลายก็มีค่ะ
แบบแท่นเรียบ มีลิ้นชัก ไม่มีลิ้นชัก หรือว่าจะเป็นแบบพนักพิงตัว L มีทั้งแบบลวดลายต่างๆนะคะ หรือว่าเรียบแดงไปเลยทั้งใบก็มีค่ะ ในส่วนของลวดลายก็มีทั้งลายผลไม้ ลายมังกร ลายอักษรจีนค่ะ และถ้ามีลายอะไรใหม่ๆอัปเดตกันที่หน้าเว็บไซต์หรือว่าหน้า Facebook นะคะ ขนาดของสินค้าก็มีหลายขนาดนะคะ หลักๆก็เข้าไปดูขนาดที่หน้าเว็บไซต์ได้เลย แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนต้องการขนาดพิเศษก็ทักสอบถามแอดมินที่ LINE นะคะ LINE แอดร้านค่ะ @saphanboon109 ค่ะสำหรับเหตุผลในการเลือกซื้อฐานรองตี่จูเอี๊ยะของแต่ละบ้านก็แตกต่างกันไปนะคะ อย่างเช่นลูกค้าบางท่านค่ะ เป็นร้านค้าร้านอาหารร้านน้ำมันเครื่องที่ต้องขัดพื้นบ่อยๆ การที่ขัดพื้นบ่อยๆทำให้บางทีน้ำซึมเข้าตัวตี่จูเอี๊ยะก็พังเสียหายได้นะคะ การเทิร์นด้วยฐานก็ทำให้ตี่จูเอี๊ยะอยู่ได้คงทนถาวรมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยเฉพาะลูกค้าที่ซื้อสินค้าตี่จูเอี๊ยะประเภทแพงๆ เช่นทองเค ทองปิด ทองแท้อย่างเงี้ย การมีฐานรองจะช่วยถนอมสินค้าได้มากขึ้นค่ะ หรือว่าลูกค้าบางคนที่ซื้อฐานรองเนี่ยนะคะ เพราะว่าบ้านเลี้ยงน้องหมาน้องแมว การที่มีลิ้นชักเข้ามาเนี่ยจะทำให้เก็บของได้เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ดูสะอาดตาด้วยค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าฐานรองพังเนี่ย พิธีการในการเปลี่ยนฐานมันจะไม่วุ่นวายเท่ากับการเปลี่ยนตี่จูเอี๊ยะค่ะ ตี่จูเอี๊ยะถ้าพังแล้วเปลี่ยนใบใหม่พิธีการมันจะเยอะกว่ากันเยอะเลยค่ะ คำถามที่พบบ่อยๆเลยนะคะ ลูกค้ามักจะโทรมาถามว่าตี่จูเอี๊ยะขนาดเท่านั้นเท่านี้จะใช้ฐานรองขนาดไหนดีนะคะ อันนี้ขอตอบแบบกว้างๆแล้วกันนะคะ เนื่องจากมันต้องดูความเหมาะสมของแต่ละบ้านเป็นหลักด้วยค่ะ เริ่มต้นเราก็วัดขนาดตี่จูเอี๊ยะของเรานะคะ ด้านกว้าง ว่ากว้างเท่าไหร่วัดไปถึงเต็งลังเลยนะคะ แล้วก็ด้านลึก แล้วก็ความสูงค่ะ จากนั้นเราก็มาเลือกว่าเราจะเอาแบบไหนนะคะ ตี่จูเอี๊ยะหรือฐานรองตี่จูเอี๊ยะให้วัดหน่วยเป็นนิ้วนะคะ ปกติสินค้าอื่นๆทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะเรียกว่ากว้างคูณยาวคูณสูงใช่ไหมคะ แต่สินค้าพวกฐานรองจะเรียกว่าหน้ากว้างคูณด้านลึกและคูณความสูงค่ะ และถ้าเป็นรุ่นตัว L นะคะ ก็จะต้องคูณความสูงรวมของฐานด้วยค่ะ อย่าลืมวัดตรงจุดนี้ด้วยนะคะ กันพลาดค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราวางไปมันจะได้เหมาะสมสวยงามตามที่เราต้องการค่ะ ลูกค้าบางคนก็วางแบบพอดีเป๊ะเลยนะคะ สถานที่จำกัด แต่บางคนก็เลือกฐานรองที่มีขนาดใหญ่ เพราะว่าอยากจะวางของไหว้ต่างๆ จะได้วางลงไปบนนั้นได้อย่างเงี้ย อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละบ้านเลยนะคะ ในส่วนของความสูงของฐานนะคะ ก็มีหลายขนาดค่ะ มี 2 นิ้ว 5 นิ้ว 7 นิ้ว 8 นิ้วก็แล้วแต่นะคะ แตกต่างกันไป แต่ว่าท่านไหนที่จะทำลิ้นชักก็จะต้องมีความสูงที่ 7 นิ้วขึ้นไปถึงจะทำลิ้นชักได้นะคะ ช่วงใกล้เทศกาลตรุษจีนหรือว่าก่อนตรุษจีนประมาณ 1 เดือนเนี่ยช่างเขาจะคิวเยอะถ้ายังไงต้องสั่งล่วงหน้านะคะ แต่ถ้าเป็นช่วงปกติจะไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ สินค้านี้ส่งพัสดุได้นะคะสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดค่ะ เราก็จะแยกเป็น 2 ชิ้นไปให้นะคะ กรณีที่เป็นฐานแบบตัว L พนักพิงนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวแท่นก็ไม่มีปัญหาส่งชิ้นเดียวไป แต่ถ้าลูกค้าคนไหนถ้าอยู่ใกล้ๆนะคะ เช่นกรุงเทพหรือว่าปริมณฑลก็สามารถเรียกรถ Lalamove มารับของที่หน้าร้านได้เลยนะคะ
ท่านที่สนใจสินค้าฐานรองตี่จูเอี๊ยะสามารถดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะ ลงรูปและราคาขนาดต่างๆไว้ทุกอย่างเลยนะคะ www.saphanboon109.com สะกดตามนี้นะคะ แล้วก็เลือกหัวข้อของตี่จูเอี๊ยะฐานรองตี่จูเอี๊ยะค่ะ หรือหาอะไรไม่เจอก็ทักกันที่ไลน์นะคะ แอปสีเขียวค่ะ @saphanboon109 ค่ะ ร้านสะพานบุญอยู่ริมถนนรามอินทราก่อนเลี้ยวเข้าซอย 109 นะคะ ติดถนนใหญ่เลยไม่ได้เข้าซอยนะคะ
ติดรถไฟฟ้าสายสีชมพูลงสถานีบางชันเดินย้อนกลับมา 400 เมตรได้ค่ะ พบกันใหม่ EP ถัดไปขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามคลิปจากร้านสะพานบุญนะคะ สวัสดีค่ะ